เอา ง่ายๆ เดี๋ยวเราคนพี่น้องบัดนี้เนี่ยเอ้ย แซ่บๆกันนะพ่อน้องหวานเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย่านไปทางเค็มอยู่เหรอพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ่อน้องหวานมีชิมก่อน อืม น้ำลายแตกมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ สดเอา บักเคาะ อืม สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาน้ำกินเอายิงพาแซ่บมาพี่น้องมา วันนี้พ่อน้องอ๋อมได้เมนูอาหารป่าผลไม้ป่า บักข้อได้อพี่น้องเด้อ นี่ลูกมัน หน่วยมันบักข้อแกะแบบนี้เนี่ย มื้อนึงพ่อน้องอ๋อมแกะไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วมา นี่ แกะแบบนี้เลย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เอ้ย อืมแกะเข้าไป มันไข่ปลาได้พี่น้องนี่ บักคอเด้อ เอา พ่อน้องอ๋อมแกะเบิ่ง นี่ ขั้นตอนการแกะแล้วเฮ็ดจังไดวะเด้ ไปเบิ่งกันครับ อืมตามด้วยน้ำปลาแดกลงจังหน่อยโอ้โห เต็มถ้วยบาดนี่บ่เค็มซะดิอ๋อน้ำตาลตัดลงไป อืมย่านเค็ม แซ่บๆสดเอา ข้าวคั่ว เอาละ พ่อน้องอ๋อมสิบ่ใส่อันน้ำปลาได้พี่น้องเด้อเพราะว่าพ่อน้องอ๋อมลวงมาหั่นน่ะ นี่ พริกป่น แป้ง เอา ง่ายๆ เดี๋ยวเราคนพี่น้องบัดนี้เนี่ยเอ้ย แซ่บๆกันนะพ่อน้องหวานเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย่านไปทางเค็มอยู่เหรอพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ่อน้องหวานมีชิมก่อน อืม น้ำลายแตกมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆอืมต้องใส่กับขวดหน่อยก่อน มันบ่ตัวไหม อืม คนบาดเนี่ย เนี่ย มาพี่น้องมาหยับเข้าไปใกล้เดี๋ยวก่อน อืม แซ่บๆ สดเอา บักเคาะ อืม อืมว่าจะมีแซ่บพี่น้องบ่เค็มเหมือนเดิมบักเคาะมันส้ม ตัดกับหวานเข้าไป แซ่บอยู่ สดเอา อืม แซ่บ บ่ต้องขายในพี่น้องอื่นหมดเลย ขายคล่อง อืม น้ำ อืมเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง สดเอา อืม คำใหญ่น้ำ สุดยอด อืม น้ำปลาร้านัวๆแซ่บอยู่ อืม เยิ้มๆเนี่ย สดเอา แซ่บ อืม สุดยอด เมนูนี้พี่น้องเอ้ย พ่อหลวงย่างตลาด พ่อหลวงเพิ่นเห็นเพิ่นเอามาขายพ่อหลวงโอ้ยน้ำลายแตกจัดเลยพี่น้องเอ้ยที่สิบบาท ได้ถุง ง่ายเติบอยู่อืมยังหน่วยหนึ่งเลยนี่มั้ย อืม แกะออกแล้วก็จังเสีย น้ำจิ้มมันเดียว สดคำยังไง อืม รสชาติออกส้มๆนครนะ ออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆ หวานไปลายๆเอาพี่น้องอีพี่นี่พอน้องหวานผมมีอย่างไร กินส้มขึ้นยากส้มเลยกินส้ม ท่านผู้ใด ถือใจก็ฝากกันไม่ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมท่านมากดไลค์ถือใจกดแชร์พอน้องหวานนะอีพี่หน้าเจอไหมครับผมอีพี่นี่ขอให้พี่น้องร่ำรวย ปังๆทุกช่องครับผม ร่ำร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ